ไหม้ป่าเนาะ ป๊าดไหม้คักไหม้แน่ให้ ไหม้คักไหม้แน่นึกว่ามันมีตั้งแต่ประเทศไทยประเทศนอกก็ไหม้เป็นคือกัน เห็นเขาเจ้าอากาศหนาวๆนึกว่าเขาเจ้าสิไหม้ไฟบ่เป็นเนาะโอ้ย ไหม้ได้ทั่วโลกบ่คือเขาว่าอีหลีตัวนี้ เอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะพี่น้องภัยพิบัติ เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ที่แม่นนั่น อยู่นี่ก็หนาวคือกันในมื้อนี้ก็หนาวหนาว ขอบคุณแม่บังเด้อต้องอัพให้ ได้ต้องอัพแล้ว อยู่พี่ก็หนาวคือกันเด้แม่บังเลย ก็ยังบ่ทันได้อาบน้ำยามมื้อเช้ายังบ่ทันได้เขียนคิ้วอยู่น่ะ อาบน้ำบ่ทันได้อยู่สายๆจักหน่อยว่าสิอาบน้ำได้ไปหนาวแรง เพราะว่าข้อยบ่มีน้ำอุ่นอาบ เฮาอั่นอั่น อาบน้ำธรรมดาเนาะเราเป็นลูกน้องเพิ่น อาบน้ำธรรมดาพี่น้องบ่ได้อาบน้ำมื้อนั้นดอก สวัสดีค่ะแม่บัง สวัสดีทุกท่านค่ะที่ให้เกียรติมารับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ Hello everyone for watching thank you so much ขอบคุณเจ็ดล้านน้องใจเด้อพี่น้องเจ็ดล้านน้องใจสี่ล้านน้องใจขอบคุณหลายๆปีนี้สิผ่านบ่แม่บังเอ้ยปีนี้ก็สิได้เปิดสร้างรายได้อยู่จักเม็ดบ่นี่ ผ่านมาปีหนึ่งแล้ว ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็สิได้เปิดสร้างรายได้บ่เนี่ย <laughs> เปิดสร้างรายได้จาก YouTube อีกจักสองสองสองบ่นี่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อหกล้านน้องใจพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหัวใจบริสุทธิ์แม่บังให้มา สิได้จักเม็ดบ่นี่ สองหนึ่งพันแล้วสองสองสามสองบัดนี้ก็บ่เฮ็ดเพิ่มอีกดอกเฮ็ดทำนี่ล่ะ ส่ำนี้ก็ ปวดหัวตึบๆแล้ว บ่ทันผ่านอยู่ เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะแม่บังเนาะ ก็บ่ทันได้รดน้ำต้นไม้เขาเจ้าอยู่นี่ เฮ็ดแต่กับข้าวมื้อเช้านี่เขาให้เฮ็ดหมูหวานกับอั่น เฮ็ดหมูหวานกินกับอั่นข้าวคลุกกะปิให้เขา แต่ก็บ่ได้เฮ็ดอั่นลงอั่น YouTube ดอกพี่น้อง ยาก ยากเราก็บ่ต้องเฮ็ดลง YouTube บ่อยากให้เขาว่าได้มันยากเราไปถ่ายทางอื่น สัวมาตั้งกล้องสัวมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่โอ้ยยุ่งยาก มันบ่แม่นเรือนเราพี่น้องเอ้ยเขาบ่ได้นั่นปานนั้นเราสิโดนเราอยู่นำเขาเราก็เกรงใจเขาอยู่ในกฎระเบียบของเขาเจ้าเนาะอิหยังนี่อิหยังอะ <laughs> จะเขียนอิหยังมาเนาะพี่น้องเอ้ยบ่เข้าใจนำเจ้า <coughs> มื้อเช้ากินนั่นอันนั้นเข้าไปแล้วโอ้ยไออยู่จักๆอยู่เข้าร่วมเข้าร่วมวันที่สองสิงหาสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าตอนนี้ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบห้าติโอ้เขามาปีกายนี่เขามาตอนเดือนสิงหาเข้าร่วมเมื่อเดือนสิงหาสองศูนย์สองสี่ตอนนี้สองศูนย์สองห้าเนาะสองศูนย์สองห้าพี่น้องสองศูนย์สองห้า